สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ กางเกงยุทธวิธีครับ แต่เป็นรุ่นยีนครับยีนยีน tactical ครับ เป็นผ้ายีนครับ นี่ครับ ทรงเรียบง่ายนะครับ ยีนนั่นแหละครับ แต่ว่าจะเป็นแนว tactical ครับ ก็คือเขาจะมีกระเป๋าที่หลากหลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูที่กระเป๋าก่อนนะครับ นี่ครับ กระเป๋าเล็ก ตรงข้างๆครับ ซ่อนเอาไว้หนึ่งสอง กระเป๋าหลัก แล้วก็กระเป๋าข้างตัวนี้เด่นมากครับ นี่ครับ รูดง่ายนะครับ นี่ครับ ก็ กระเป๋าหลังนะครับผมนี่ครับกระเป๋าหลังที่มีกระดุมซ่อนอยู่ข้างในครับเดี๋ยวทีก็กระเป๋าเล็กตรงนี้ครับ อยู่ตรงตรงเอวนี่ครับ ดูที่เนื้อผ้านะครับ นี่ครับ เป็นผ้าคอรูล่าบวกผ้าฝ้ายแล้วก็ผสมไลก้าคือเพิ่มความยืดหยุ่นในเนื้อผ้าครับ ก็ความคงทนของเนื้อผ้าไม่ไม่ย้วยไม่ไม่เสียทรงนะครับเนี่ยเป็นทรงเรียบง่ายสวมใส่สบายครับ นี่ครับ มันจะยืดนะครับลุกนั่งสบายครับผมนี่ครับ ข้างๆครับ ออกจากแนวแบบ แบบพอดีตัวนะครับ เดฟนิดนึงแต่ไม่เดฟมากนะครับนี่ครับ เป๋าใหญ่ มีสองสีให้เลือกครับ อันนี้คือสีน้ำเงินครับ ยีนน้ำเงินครามครับ แล้วก็มียีนดำ นี่ผมจัดน้ำเงินครามให้ดูก่อนนะครับ ของ Sector Seven ครับ ลืมบอกไปครับ ของแท้นะครับนี่ครับ รุ่นอมตะ Sector Seven ครับ นี่ครับจากบริษัทจากโรงงานโดยตรงนะครับ นี่ครับ มาดูที่หูครับ หูจะเป็นหูใหญ่ออกแบบดีไซน์ซูมมาใกล้นะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ของแท้จะมีป้ายตรงนี้ป้ายหนัง Sector Seven นะครับผม โอเคครับนี่ครับ